สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง องค์แช่น้ำมนต์นะครับ เนื้อนี่ขาวงาช้างนะเพื่อนๆขาวงาช้างเราดู บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงศิษย์เนี่ยไหลตกทั้งสองข้างนะครับดูบึกบึนสุขุมคัมภีรภาพหน้าเกรงขาม แต่ว่า องค์นี้เป็นองค์แช่น้ำมนต์มานะ เห็นไหมครับเราเห็นไหลตกทั้งสองข้างเลยนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทายังเจอที่พระมหาชีนะครับ เนี่ยคือเป็นลักษณะเนื้องอกขึ้นมานะเพื่อนๆแช่น้ำนานได้สึกกร่อนออกไป พอสมควรตรงไหนที่มีอุณหภูมิที่ดีอากาศที่เหมาะสมท่านก็จะผลักดันขึ้นมาเป็น เป็นเนื้องอกขึ้นมานะครับเป็นผงปูนด้านใน ผุดขึ้นมา เพื่อนๆดูพระพักตร์ พระพักตร์เป็นผลมะตูมเลยนะ เนี่ยโบราณท่านว่าเนี่ยเป็นผลมะตูม เพื่อนๆดูโคนเกตเป็นไงครับอวบปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆัง นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็น เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยน้ำกัดน้ำเซาะ น้ำแงะน้ำจินนะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ ยังได้ชื่อว่าองค์แช่น้ำมนต์ เดี๋ยวเราดูกันแบบใกล้ๆเม็ดกรวดเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเทาครบนะองค์เนี้ย เรามาดูอีกด้านหนึ่งด้านหลังนะ นี่คือด้านหลัง เพื่อนๆสังเกตดูหลุม บ่อน้ำตาที่เราเรียกหรือว่าผิวคางคกหรือว่าผิว มะกรูดนะ คือไม่สวยงามนะครับผิวพระองค์ที่แช่น้ำมนต์เนี่ย ปูนเปลือกหอยเนี่ย เมื่อถูกน้ำแช่น้ำก็เกิดสนิมน้ำตะกอนเหล็ก สนิมน้ำตะกอนเหล็กนี้ก็จะทำให้สีวรรณะของพระก็แตกต่างกันออกไปเพื่อนๆมันมีหลายองค์ประกอบเราต้องพิจารณา เหตุผลให้ดีในการมองในการศึกษา เราอย่าเชื่อว่าเพราะเขาเป็นอาจารย์เราอย่าเป็นเชื่อว่าเพราะเขา มีอุปการะคุณต่อเราให้เชื่อด้วยเหตุผลของเรา ที่ศึกษามาดีแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเม็ด เรียกว่าเม็ด พระธาตุ ขาวๆในเม็ดพระธาตุแล้วก็เศษอิฐผสมก่อกำแพง แต่ว่า เหล็กไหลไผ่ดำก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็จะไม่ <coughs> ไม่ออกสีแดงก็จะออกสี เข้มๆนะเหล็กไหลไผ่ดำนะครับฝังอยู่ในเนื้อพระ นี่คือเม็ดเทา เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาเม็ดกรวดเนี่ย คือ พระสมเด็จที่ หลากหลายมวลสารนะเพื่อนๆเราก็พิจารณาเอง โดยองค์ความรู้ของเรานะครับเรามาดูแบบใกล้ๆกันทีนี้ มาดูกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยขาว ขาวงาช้างนะเพื่อนเนี่ย ขาวงาช้าง ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะอย่างนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรีรอถ้าหากว่าท่านจ่ายช้าเดี๋ยวคนอื่นเขามา เอาไปอย่างนี้นะเวลาเราเจอในแผงพระนะ เจอแล้วเพื่อนๆไม่ต้องวางลงนะเจอแล้วนี่จับไว้ก่อน จับแล้วก็ส่องเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆนะ จนพอใจจนหาหมดแผงค่อยจ่ายตังค์ นะครับ เพื่อนๆดู ดูผิว ผิวของเขาเนี่ยอ่อนนุ่มแน่น อ่อนนุ่มแน่นนะเพื่อนๆ เนี่ยเราดู แคลไซต์อนาโกไนต์ขึ้นปกคลุม ปกคลุมในซอกรักแร้เลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยปกคลุมในซอกรักแร้เลยนะครับ เราเห็นเป็นสี คล้ายๆกับสีคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับเนี่ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างนี้แหละครับ เรา มาดูด้านหลังกันนะครับ เป็นบ่อน้ำตาที่มี สนิมน้ำสนิมเหล็กเกาะเกลือกระขึ้นเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเม็ดเหล็กไหลไฟดำ นะครับ เม็ดใหญ่เม็ดหนึ่งกับเม็ดเล็กเม็ดหนึ่งนะครับ ส่วนเม็ดเล็กเนี้ยได้ตกลงไปใน หลุมพราง หลุมบ่อน้ำตา หลุมดวงจันทร์ที่เราเรียกกันนะครับ <coughs> เนี่ยเพื่อนๆดู แต่ละเม็ดแต่ละจุด ส่อง ส่องหนึ่งวันองค์นี้ยัง ยังไม่เห็นความงามนะ ถ้าใครส่องพระ เนี่ย ถ้าเราส่องเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ถ้าใกล้ๆนี่เอาความงามนี่ชัดเจน นี่คือ มวลสารที่แตกออกมา เห็นไหมครับนี่ ความงาม ที่เป็นธรรมชาติ คลาสสิกมากนะครับเม็ดเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำอยู่ในหลุมเดียวกันนะครับนี่เราเห็นคราบ คราบแคลไซต์อนาโคไนนี่ขึ้นปกคลุม เม็ด เม็ดดำแล้วนะครับเนี่ย เป็นความงามที่เป็นศิลปะ อ่อนช้อยทีเดียว เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะเนี่ย งาม หาดูหาชมไม่ค่อยมีแล้วนะเพื่อนๆพระอย่างเงี้ย มาอยู่กับชาวบ้านอย่างพวกเรานี่นะครับ อยู่กับตาสีตาสายายมียายมานี่นะครับ เพียงแค่ว่าเราสวดมนต์คาถาชินบัญชร ระลึกถึงคุณงามความดีที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านสร้างไว้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ ที่นี่เรามาดูด้านข้าง ดูมวลสารแต่ละก้อน ความเป็นมา ประวัติของการสร้างแล้วก็ศึกษา เนี่ยความงาม เราเห็นแคลไซต์ก้อนนี้นะเพื่อนๆ เขาผุดขึ้นในท่ามกลาง เหล่าบัณฑิตเลยทีเดียว เกิดขึ้นตรงหัวมุมของ หินต้นแบบนะเพื่อนๆ นี่คือด้านหน้า หันมาด้านข้าง ให้เพื่อนๆได้รับชม <coughs> นี่คือ เม็ดพระธาตุนะ เม็ดใหญ่มากนะ ฝังในเนื้อพระเลยนะองค์เนี้ยมาตจัน ก็ให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัย ห่างไกลจากโควิดนะครับสวัสดีครับ